ขอบอลเล่นขอบอลเล่นอย่าคิดตุกเลยเฮ้ย ยกไปยกตามไปยกตามไปเฮ้ยยกตามไปเฮ้ยทำได้ทำ เออ ง่ายง่ายเออ เรียกบอลเรียกบอลเรียกบอล หน้าฉีกเลยเฮ้ย หน้าฉีกเลย วิ่งหลังเขาดิ มีว่างเยอะเลยดิ ข้างไปได้ใส่เลย เออเร็วเฮ้ย มาเลยมาตำแหน่งตำแหน่งตำแหน่ง โอ้ยมาตัวมาตัวไว้มาตัวไว้
ขอต้อนรับทั้งสองทีมอีกครั้งหนึ่งครับ เกมนี้เป็นเกมระหว่าง Image ครับจะลงสนามเจอกับทางด้านบางบอนวิลล่าครับ ตัวสำรองอ่ะตัวผู้เล่นเพิ่มเติมบางบอนวิลล่าตอนนี้ครับ เปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ครับ ผู้เล่นสนามของบางบอนวิลล่าตอนนี้เสียเปรียบเรื่องตัวผู้เล่นอยู่ครับ
เอาดิเดี๋ยวไก่ดิเฮ้ย ไปมาไปมา ฉีกไปรถฉีกไปจ่ายเดินไปเลยเดินมาดิ ฉีกไปดิเลย
เปิดยาวมาแล้วแม่โหลูกนี้ตรงต่อครับ
ตัวนะตัวพักตัวนะ ตัวด้วย ไปไป
เป้ทิ้งบอลยาวมาลูกนี้ก็ไม่มีอะไรครับ
พักก่อนพักก่อนเดี๋ยวครบเล่นก่อนเด็กได้ไล่สูงนะเข้าไปเข้าไปเข้าไป ขยับหน่อยขยับหน่อย ง่ายง่ายง่าย
เป็นลูกทุ่มทางด้านขวา Imagine ย้อนกลับมาแล้วเปิดคอร์สมาเสาไกลลูกนี้ก็ลึกเกินไปครับ พยายามจะเล่นลูกแบบนี้สองสามครั้งแล้วในครึ่งเวลาแรกครับ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าตัวก็ยังไม่ครบครับสำหรับบางบอนวิลล่า ทิ้งบอลยาวลูกนี้ก็ไม่แม่นครับ เนี่ยตอนนี้บางบอนวิลล่าลงมาเป็นเจ็ดผู้เล่นเจ็ดต่อเจ็ดแล้ว โอ้แล้วจะลุยทางแคบลูกนี้ก็ ยังไม่ได้ครับ ปั๊มบอลกันแล้วจังหวะนี้ ดูว่า อิมเมจแล้วโดนสะกิดจากด้านหลังครับโอ้โหเป็นลูกฟรีคิกทันทีครับ สำหรับลูกฟรีคิกเนี่ยถ้าเกิดข้ามแดนมาแล้วเนี่ยจะไม่สามารถเล่นเร็วได้ครับต้องฟังสัญญาณนกหวีดจากผู้ตัดสินครับแต่ถ้ายังอยู่ในแดนตัวเองเนี่ยถ้าบอลตรงจุดแล้วนิ่งก็สามารถเล่นเร็วได้ทันทีครับ ฟรีคิกจังหวะนี้เนี่ยกำแพงต้องถอยอีกครับ เอาแล้วมาดูจังหวะนี้กำแพงห้ามขยับออกมาครับวิ่งมาแล้วกดไม่ผ่านกำแพงครับต่อสองยิงซ้ำก็ยังปัดทิ้งออกได้แล้วเตะเคลียร์ทิ้งออกมายังไม่พ้นอันตรายครับ บางบอนวิลล่าเตะทิ้งสกัดออกมาได้ครับ สำหรับรายชื่อตัวผู้เล่นของทางด้านอิเมจเนี่ยก็ต้องบอกว่า ยังไงต้องขอประทานโทษไว้ก่อนครับ เนื่องจากเกมนี้เป็นเกมแรกของพวกเขาแล้วชุด การแข่งขันเนี่ยก็ยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ครับ เพราะฉะนั้นยังไงต้องขอประทานโทษไว้ก่อนครับ เชื่อว่าเกมต่อๆไปก็น่าจะดีกว่านี้ครับสำหรับอิเมจ ยังเป็นลูกเตะมุมทางด้านขวา ยกมาเสาสองก็ไม่ถึงอีกครับแม่วันนี้การเปิดบอลยาวก็ดูเหมือนจะยังไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ครับลูกกลางอากาศ บางบอนวิลล่าทุ่มเร็วขึ้นมาจังหวะนี้คายบอลออกซ้ายครับ อุยแล้วจ่ายฉลับนิดนึงกรรมการให้เป็นแฮนด์บอลครับ เราได้ลูกฟรีคิกอีกแล้วตอนนี้สำหรับ อิมเมจจังหวะนี้วิ่งมาแล้วโอ้โหยิงลูกนี้เกือบจะเสียเสาเหมือนกันครับแม่ยังดีที่ผู้รักษาประตู ยังบินปัดทิ้งออกหลังไม่ได้ยอมเสียลูกเตะมุมครับ โอ้ถือว่าเกมผ่านมาประมาณห้านาทีเศษๆนะถือว่า เป็นบางบอนวิลล่าที่ต้องลงไปตั้งรับอย่างเดียวเลยครับตอนนี้โดนกดดันหนักเหลือเกินแล้วโหม่งลูกนี้ก็ไม่ถึงครับ พี่อาเปิดยาวมาทางขวาก็ไม่ดีครับแล้วบางลูกนี้ยังเก็บได้ทางซ้ายครับอิเมจไหลมาซ้ายสุดพยายามจะเล่นจังหวะเดียวไม่แม่นครับแต่ว่า บางบอนวิลล่าก็เสียบอลอีกแล้ว มองไกลแล้วทิ้งยาวขึ้นมาตีหม่งทิ้งออกข้างไปได้ครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มนะจังหวะนี้บางบอนวิลล่าจังหวะเมื่อสักครู่ไว้ทุ่มฟาว พี่อ้วน โอ้แล้วจังหวะนี้แม่ เป็นลูกทุ่มทางด้านซ้ายครับ อิมเมจ อ้วนโอ้โห ไม่มาลูกนี้ไม่มีใครเลยแล้วทางขวา ทางป้อมแล้ว เปิดยัดมายังเก็บได้ครับบางบอนวิลล่าพี่อา สายทะลุช่องดูว่าบอลยังไม่ไปไหนตรงกลางจับบอลยาวเกินไปแล้วปั๊มบอลกันมีผู้เล่นบาดเจ็บครับ โอ้โหเนี่ยเตะบอลทิ้งออกข้างให้ครับแม่แสดงสปิริตครับ จังหวะเมื่อสักครู่แม่ไป เตะโดนบอลก่อนครับแล้วขาโซโล่โดนพอดีครับ
แล้วหนึ่งแล้วหนึ่งออก เกมครับ
เล่นต่อไหวหรือเปล่านะครับเล่นต่อไหวครับ ทุ่มบอลกลับคืนมาให้ครับบางบอนวิลล่า ทิ้งบอลยาวอีกแล้วแล้วจังหวะนี้มงยังไม่พ้นอันตรายครับจังหวะสอง ช่วยกันเตะทิ้งพี่อาจับบอลแรกไม่ดีครับ บอลมาเข้าทางของอิเมจทางด้านขวา แล้วดูว่า จ่ายแล้วกรรมการให้เป็นลูกได้เปรียบนะพอไม่ได้เปรียบก็ย้อนกลับมาให้ฟาวในจังหวะแรกครับ
ขยับขยับอีกคนโยขยับเยอะพี่ขวาเลย
ฟรีคิกจังหวะนี้ระยะค่อนข้างจะไกลนิดหนึ่งครับ วิ่งมาแล้วเปิดลูกนี้โอ้โหเนี่ยดูว่าตรงกรอบด้วยครับ โอ้ต้องชมกับผู้รักษาประตูของบางบอนวิลล่าวันนี้ไม่ต่ำกว่า สามสี่ ครั้งครับ super save ครับ เสาแรกเตะฉลับแล้วจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาครับจากประตู ตีเปิดข้ามฟากมาทางซ้ายครับบางบอนวิลล่า เปิดแล้วพี่วัวลูกนี้โอ้โหดูครับ พยายามจะแตะต่อแต่ว่ายังไปตรงตัวผู้สาวตัวเอาแล้วยิงชนเสาอีกครับโอ้โห วันนี้ชนเสาชนคานเป็นว่าเล่นเลยครับ Image
ชื่อ Imagine หรือ Image Imagine
ไหลออกมาทางซ้ายบางบอนวิลล่า ดูครับยังเซตบอลกันอยู่ในแดนตัวเองครับให้มาตรงกลางพี่อาแต่งแล้วยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับเป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาจากปากประตูครับ Imagine เลี้ยงตัดเข้าในแล้วเนี่ยครับ ไม่มีตัวมาฝากบอลแล้วหลบมาสองคนลองยิงลูกนี้ฉลับ จังหวะสองยังเก็บได้ Imagine โอ้แล้วย้อนมาไม่ดีครับ ปล่อยบอลหลุดออกข้างเอาไว้ลูกทุ่มครับบางบอนวิลล่าทางด้านซ้ายครับ พุ่งไกลเข้ามาในกรอบเขตโทษลูกนี้ปาดทิ้งออกมาจังหวะสองบางบอนวิลล่าพี่อ้วน ยิงแล้วบอลจังหวะนี้ดูครับยังคุกคิกอยู่แล้วเตะทิ้งออกมา เขาสองบางบอนวิลล่า ยังช่วยกันเก็บได้ครับแล้วเอาชนะได้ทางขวาลูกนี้เปิดมาก็ยังไปติดบล็อกครับออกข้างครับไปลูกทุ่มอีกครั้งครับบางบอนวิลล่า ถอยหลังมาจะทุ่มไกลครับเราข้ามฟากมา ลูกนี้ตี โอ้โหให้มาดูครับ ผู้สาวตูเตะทิ้งมาแล้วจังหวะสองยังเป็น Imagine เขาเก็บได้ครับกองหลัง ให้ออกมาทางซ้ายสุดแล้วยิงเสาแรกโอ้โหดูครับผู้เสาตัวเนี่ย ต้องบอกว่า ถือว่าทำหน้าที่ได้ดียังไม่มีข้อผิดพลาดเลยครับบางบอนวิลล่าครับ ยังเป็นลูกเตะมุมทางด้านขวา Imagine ยกมาเสาไกลแล้วมงอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ไม่ตรงกรอบครับ เล่นสั้นครับบางบอนวิลล่า แล้วจ่ายทะลุช่องลูกนี้ <laughs> ไม่อ้วน ไปไม่ทันครับ ขอสั้นๆครับ Imagine ตรงกลางแอบช้าเกินไปครับลูกนี้ ยังโดนสกัดออกข้างไปได้ครับเป็นลูกทุ่มทางด้านซ้ายครับ เล่นกันสั้นๆครับ ยังเซตบอลกันอยู่ในแดนตัวเอง Imagine แต่งเข้าซ้ายแล้วไหลทะลุช่องลูกนี้จับบอลแรกอ้าวแล้วดูว่าบอลคุกคิกมาแล้ว กรรมการให้ฟาวล์ครับโอ้โหจังหวะนี้ ให้จังหวะที่จะแหวกสองกองหลังของบางบอนวิลล่าเข้าไปครับแต่ว่า โอ้โดนแฮมเบอร์เกอร์ไว้เลยจังหวะนี้ แล้วก็มาเรียกลูกฟรีคิกได้ครับโอ้แล้วระยะเนี้ยสำคัญเลยครับ โอ้เป็นระยะทำการเลยครับเหมือนโอ้เกือบเกือบจะเป็นจุดโทษเลยครับตรงเนี้ย แต่ว่ากำแพงเดี๋ยวต้องดูว่าบางบอนวิลล่ากี่คนครับ โอ้กำแพงที่เข้าไปยืนตอนนี้สามคนครับ โอ้แล้วเดี๋ยวต้องดูว่ามีลูกศูนย์หรือเปล่าอยู่ที่บอลสามคนก็ Imagine วิ่งมาแล้วโอ้โหเรียบร้อยเลยครับนี่ครับ ปิดเสาไม่ดีครับแล้วตอนนี้เป็นประตูขึ้นนำไปแล้ว Imagine หนึ่งประตูต่อศูนย์จากลูกฟรีคิกเมื่อสักครู่ครับ โอ้โหเอาจนได้ครับแม่ลูกฟรีคิกลูกนี้ทำได้สมบูรณ์แบบจริงๆครับ ไอ้กองหลังของบางบอนวิลล่าเมื่อสักครู่กำแพงสามคนเหมือนจะไม่พอ โอ้ยิงไกลลูกนี้ก็ยังไปเข้าซองครับ บอลนำแล้วตอนนี้สำหรับ Imagine เล่นได้ง่ายขึ้นครับ
ขอไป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 กลางขอไป กลางขอไปกลางหาช่องเฮ้ย
เออเปลี่ยนแกนออกมาทางขวาแล้วน่าจังหวะสุดท้ายโดนตัวเองออก
โอ้ยอย่าอย่าเบาอย่าเบา
โอ้แล้วดูว่าแม่บังลูกนี้บังได้ดีจริงๆครับ ผู้เล่นของบางบอนวิลล่าก็พยายามจะอ้อมไปเอาแต่ว่าไม่ถึงครับ รับเข้าซองแล้วปล่อยบอลเอ้า แม่ดูว่าผู้สาตูออกมาเองครับแล้วไหลมาทางซ้าย จ่ายติดบล็อกแล้ว จะสวนกลับครับบางบอนวิลล่าบอลอยู่ตรงกลางอู้ลูกนี้ตัดสินใจยิงเลยครับ เห็นผู้เขาตูขยับออกมาเยอะจังหวะนี้ ยังเป็นลูกตั้งเตะครับเราเล่นสั้นครับ Imagine จ่ายทะลุช่อง อย่า บางบอนวิลล่าโอ้โหนี่ครับแม่ การจ่ายบอลในจังหวะสุดท้ายยังขัดขัดเกินเกินกันอยู่ครับบางบอนวิลล่า ตัวผู้เล่นวันนี้ ถือว่าไม่สมบูรณ์ครับ
เดินขยับหาช่องหน่อยครับ
ตั้งป้อมแล้วโยลูกนี้โอ้โห แม่ เพื่อนเนี่ยตัดไปที่เสาแรกครับพอโยลูกนี้ก็ลึกเกินไปครับ ได้เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาจากปากประตูครับบางบอนวิลล่า ตี ให้ทะลุช่องก็ไม่ดีครับจังหวะสุดท้ายดักไว้ได้ Imagine เป็นลูกตั้งเตะครับเล่นสั้นครับ บางบอนวิลล่า ห้านาทีสุดท้ายครับครึ่งเวลาแรก เอาแล้วโอ้โหจังหวะนี้ เอ้ไป จังหวะแรกรับไม่ติดมือครับโอ้โหเกือบจะโดนซ้ำเหมือนกันครับต้องระวังครับ ขอกันสั้นๆครับ Imagine โอ้โหแล้วจ่ายมาเพื่อนยังไม่พร้อมครับ แล้วดูว่าบางสองคน อ่ายังได้เป็นลูกทุ่มครับบางบอนวิลล่าทางด้านขวา ตีโอ้พยายามจะเลี้ยงไต่เส้นลูกนี้ก็ หลุดออกข้างไปก่อนครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มทางด้านซ้ายครับ Imagine โอ้ทุ่มมาลูกนี้ไม่ดีหรือเปล่าครับ โอ้แต่ว่ายังไปแก้ไขกันออกมาได้ครับไหลออกทางขวา Imagine พอสั้นๆแล้วตรงกลางมีพื้นที่เลยตรงนี้จะสวนกลับมาครับ แล้วโป่งโอ้โห ลูกนี้ต้องบอกว่าโดนผิดเหลี่ยมไปหน่อยครับแม่พยายามจะเสยต่อให้มันตรงประตูครับ เดี๋ยวต้องรอลูกท้ายก่อนครับ หลบสองคนขึ้นมาทางซ้ายแล้วจังหวะนี้ยังเป็นบอลของ Imagine ครับแล้วจะสวนกลับ โอ้ตัดสินใจยิงลูกนี้ใบไม้ร่วงครับแต่ว่า น้ำหนักแล้วทิศทางมันยังไม่ได้ครับ ครับจะมีการเปลี่ยนตัวด้านข้างสนามมายืนรอแล้ว การเปลี่ยนตัวแต่ละครั้งเนี่ยยังไงให้สัญญาณผู้ตัดสินไว้ก่อนครับแล้วก็รอลูกตาถึงจะได้การเปลี่ยนตัว ต้อง ดูสัญญาณจากผู้ตัดสินครับยังไงจะเดินลงไปโดยพละการไม่ได้ครับยังไงต้องขอความร่วมมือด้วยครับ ยังเล่นกันสั้นๆครับแม่นำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์สำหรับ Imagine เปิดคอสออกมาทางซ้ายครับเปลี่ยนการเลยครับ โอ้ตั้งป้อมแล้วลองสองไกลลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านผู้รักษาตัวครับแล้วทุ่มเร็วมา มงจังหวะแรกต้องตามไปแก้ไขครับจังหวะที่สองลวด ปั๊มบอลกันแล้วเสียให้กับ Imagine ครับเตะทิ้งออกข้างไปเลยครับ ยังคงได้เป็นลูกทุ่มทางด้านขวา บางบอนวิลล่า ทุ่มมาพี่อาดูดบอลลงลูกนี้แล้วโอ้โหเปิดทันแลบนิดนึง ออกข้างครับได้เป็นลูกทุ่มอีกครั้งครับบางบอนวิลล่าทางด้านซ้ายครับ โอ้แล้วยิงยัดเสาแรกลูกนี้ก็ไม่ผ่านครับแล้วจะสวนกลับมาจังหวะนี้ให้บอลไม่ดีครับ ล็อก ตัดกลับมาแล้วยิงลูกนี้ยังไปติดบล็อกครับเสาสองยังเป็นบางบอนวิลล่าครับตีลองสองไกลลูกนี้ก็ไม่ตรงต่อแต่ว่าไปชันแลบผู้เล่นของ Imagine ออกข้าออกหลังครับ เป็นลูก corner kick ทางด้านขวาสำหรับบางบอนวิลล่า เหลือนาทีเศษๆครับในครึ่งเวลาแรกครับ เปิดยัดมาแถวสองยังเป็นบางบอนวิลล่าครับ ยิงแล้วแม่จังหวะนี้เตะทิ้งมาได้ เอาแล้วหลุดสามคนครับจังหวะนี้ Imagine ฝั่งซ้ายโอ้โหดู ไม่ได้ครับโอ้โหนี่ครับ สามคนครับจังหวะเมื่อสักครู่ Imagine น่าจะได้ประตูที่สองครับถ้าเกิดทำได้ดีกว่านี้ครับ แล้วหลุดขึ้นมาซ้ายจังหวะนี้เปิดแล้วโอ้โห โอ้ยพี่หาเมื่อสักครู่เตะไม่โดนแล้วแถวสองยิงลูกนี้ก็ โอ้โหอย่าล้มลุกคลุกคลานครับ เออดูครับกองหลังเมื่อสักครู่ประกบกันไม่ดีแล้วด้วยครับโอ้โหแต่ว่าพี่อา ยิงไม่ตรงกรอบเองครับโอ้โหหลุดกรอบไปน่าเสียดายครับไม่ได้ประตูตีเสมอครับ โอ้จะเจียนอยู่เจียนไปเหมือนกันครับสำหรับ Imagine ก่อนหน้านี้หลุดไปสามคนไม่ได้ประตูแล้วกลับมาเนี่ยเกือบจะเสียประตูครับ Imagine เกมก็ยังเปิดด้วยกันทั้งสองทีมครับ ทิ้งบอลโด่งมาจังหวะนี้ตีหม่งทิ้งออกข้างไปได้ครับ ทดเวลาบาดเจ็บครับหนึ่งนาทีสำหรับครึ่งเวลาแรก ให้มาแล้วตั้งป้อมเข้าเท้าขวาลูกนี้ยังไม่ยิงแล้วเลือกยิงจังหวะนี้ก็เข้าทองครับ เล่นเร็วออกมาทางขวาบางบอนวิลล่า ทิ้งบอลโด่ง เปิดแล้วโอ้โหนี่ครับเสียบอลให้กับ Imagine แล้วหลุดเดี่ยวขึ้นมาจังหวะนี้ยิงไม่ตรงกรอบอีกครับโอ้โห เรียกว่าการสวนกลับของ Imagine เนี่ยการทิ้งบอลยาวขึ้นมาข้างหน้าเนี่ยถือว่า ทำได้ดีเพราะหลายๆจังหวะกองหลังของบางบอนวิลล่าเนี่ยดันกันขึ้นมาสูงครับ โอ้โหแล้วทำให้หลุดเดี่ยวแบบนี้หลายต่อหลายครั้งแล้วแต่ว่ายังเปลี่ยนให้เป็นสกอร์ที่สองไม่ได้ครับ Imagine ทำไม่ได้แบบนี้ก็มีโอกาสเหมือนกันครับสำหรับบางบอนวิลล่า เอาแล้วเปิดจังหวะนี้โป่งทิ้งมาแล้วโอ้โหล้มตัวยิงจังหวะที่สองก็ไม่ตรงกรอบครับ แล้วผู้ตัดสินก็หมดปาก